ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะสำหรับยืดเหยียด ช่วงเช้านะคะ เพื่อเรียกเหงื่อนะคะ เป็นท่าง่ายๆ3ท่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เหยียดเท้าทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกก้มตัวลงไป เอามือจับปลายเท้านะคะ ขอให้หลังตรงขาตรงนะคะ จับถึงตรงไหนจับ ไม่ซีเรียสนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยืดแขนขึ้นค่ะ หายใจออกก้มตัวลงไปค่ะ ยกเท่าที่จะยก ก้มเท่าที่ก้มได้ไม่ยกตัว ไม่โค้งตัวลงนะคะ หายใจเข้ายกตัวตรงยกแขนขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือลงด้านข้างค่ะ จากนั้นชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ แขนซ้าย เอามาดันเข่าขวากอดเข่าขวาไว้ค่ะ บิดลำตัวมองตรงไป มองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆลดขาขวาลงค่ะ เอาแขน ซ้ายกอดเข่าซ้ายไว้ค่ะ แล้วแขนขวาวาดไปด้านหลัง บิดตัว มองข้ามไหล่ ขวาไปค่ะ ทีนี้ ยืด ขาทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดแขนลงจากปลายเท้าค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้นหาเพดานอีกครั้งค่ะ หายใจออกวาดแขนลงข้างศีรษะมาลงข้างลำตัวค่ะ ทีนี้ยกตัวขึ้นนั่งค่ะ เอามือจับที่เอวค่ะ เอามือดันไว้ที่ช่วงสะโพกนะคะ หายใจเข้าดัน ลำตัวไปด้านหลังนะคะ ให้ข้อศอกดันไปด้านหลังนะคะ ลดสะโพกลง เอามือค้างไว้ที่ เท้าค่ะ มองตรงไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้า ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า ทีนี้เราจะค้างท่านะคะ ค่อยๆลดมือลง เอามือไปจับต้นเท้าอีกครั้งแล้วจะค้างไว้3ลมหายใจนะคะ ค่อยๆลดมือไปจับปลายเท้านะคะ 3 2 1 ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ พนมมือ ที่หน้าอกค่ะค้างไว้ค่ะ ลดเท้าลาบกับพื้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ทีนี้ เอาสะโพกนั่งทับส้นเท้านะคะ ก้มตัวลงไป ยืดแขนไปด้านหน้า แล้วเป็นท่าหมอบนะคะ ยืดมือไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ วางหน้าผาก วาง หน้าอก ยืดหลังลงพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจนะคะ ท่านี้เป็นท่าแก้จากที่เรา แอนหน้าอกนะคะ แอนลำตัวค่อนข้างเยอะ เราต้องยืดคืน กับเจ็บนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ3ท่าในวันนี้หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ